สวัสดีครับ เราอยู่ใน Fortnite Chapter 4 ซีซั่นที่ 1 นะครับ ใหม่ล่าสัตว์ เอ้ย ล่าสุดเลยครับ วันนี้ อัปเดตเสร็จเมื่อ 4 ธันวานี่เอง ขอกินก่อนได้ไหมหิวจังเลย เจ้าพระคุณลุนช่อง แล้วเป็นไงลงมาเพื่อนฆ่าไปแล้ว3กว่าเราจะมัวเตรียมอุปกรณ์อัด วันนี้เราเล่นกับทีมนะครับ ทีม 4 แต่มีแค่3ทำไมทำกันอย่างนั้น เลเวล1เลยครับ เปิดซิงอีกแล้วครับ เปิดซิงเลเวล รู้สึกว่า patch นี้มี skin The Witcher ด้วย นี่เราไปบ้านตรงนี้ครับ แม่งเหมือนบ้าน The Witcher เปียบเลยครับท่านผู้ชม ไปรับ quest ก่อนหยอกหยอกเฮ้ยมีชิวกระป๋องเว้ย ชิวกระป๋อง เดี๋ยวนะผมจะต้องโยนให้พวกก่อน นี่มีพวกอยู่ตรงนี้อ่ะ นี่พวกเอาชิวไปกิน เออเฮ้ยเหมือนเล่น The Witcher เลยอ่ะ มุมเนี้ย โอ้ แล้วมีอะไรก็ไม่รู้มาใหม่ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆศึกษานะ ครับ
Don't forget to try the scientist's reality augmentation.
เฮ้ย ยิ่งเข้าไปยิ่งเหมือน The Witcher ปืนอะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยๆศึกษาปืนไป โอ้โหนึกว่าเล่น The Witcher เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ใครเอาอะไรมาโยนข้าให้ข้าเด้งแล้วกันนะจ๊ะ สาวเรนโบว์ อุ๊ยอ๋อ นี่ สาวเรนโบว์เล่นอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมก็เด้งเลย ไอ้หนู ทำเรนโบว์ให้ดูหน่อยสิ ไหนทำเรนโบว์ให้ดูหน่อยแล้ว ก่อนวงมา นั่นไง เรนโบว์เห็นไหมครับ แต่ตอนเนี้ยวงมาแล้วลูก ไป
A reality augmentation is now available.
ไป เราเข้าวงก่อนครับ รู้สึกว่าข้างหน้าจะมีเรื่องครับ เราต้องไปแล้วครับ มืดฟ้ามัวดิน ตอนนี้ เสมือนท้องฟ้าแปรปรวนวิปริตทันใด ไป รอด้วยเพื่อน แมตช์แรกเราเอาแชมป์ไปเลยไหมครับ เรามี3แต่เขามี4สูเจ้ายิงใครก็ไม่รู้ครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีศัตรูผมเห็นเลย เห็นแล้วครับศัตรูข้างหน้า ข้างหน้าเรนโบว์ครับ เดี๋ยวผมจะเอานี่ยิงมัน ยิงยิงยิงช่วยเรนโบว์ยิงช่วยเรนโบว์ยิงครับ เรนโบว์แม่งนัดเดียว แตกไปเลยครับ แสดงว่ามันตี้มันเหลือตัวเดียว ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ มันมีกล้องอ่ะ มันมีลำกล้องอ่ะ มันก็เลยยิงง่าย เออ เข้าท่า แล้วเจ้าชมพูไปไหนแล้วครับ เจ้าชมพูไปนู่นเลย แต่ไอ้หนูระวังนะอยู่คนเดียวอันตรายนะเจ้าหนู รีบมาหาข้าเร็ว ก็สวยเหมือนกันนะครับแผนที่แต่รู้ว่าเพื่อนชมพูแม่งไม่รอแล้วอ่ะ ครับตอนนี้พี่ชมพูเอาไม่อยู่แล้วครับ ไปนู่นแล้ว เฮ้ยกระติกน้ำผมเปลี่ยนไปอ่ะสวยก็เดิมอีกจริงๆมันดูใสๆยังไงก็ไม่รู้ ก็ว่ากันไปครับนี่มีปืนใหม่ด้วย วันนี้ปืนใหม่ล่าสัตว์เยอะเลยครับเอ้ยปืนใหม่ล่าสุด รู้สึกว่าเจ้าชมพูข้างหน้าจะเจอใครก็ไม่รู้ครับ ยิงให้เละ เรามีช็อตกันอยู่ครับ เฮ้ยเจ้าชมพูย่อครับ ผมคงต้องย่อตามเจ้าชมพูแล้วครับ เข้าตาหลิ่วหลิ่วตาตามไม่รู้มันย่อทำไมครับ เย้ยย่อทำไมเอง เองย่อทำไมครับเจอใคร ฮะ เล่นดีๆลูกนะเราตี้3เขาตี้4ที่มีคนอยู่ข้างหน้าครับเห็นแล้วเนี่ยเพื่อนฟ้องเพื่อนก่อน ดาว ทีมมันยังอยู่นะครับให้ระวังให้ดี ทีมอยู่นี่เต็มไปหมด ข้างล่างก็มีท่านผู้ชม ทีเดียวดาวแล้วโอเคดาว หมายคนแล้วครับหมายคนแล้วเราต้องเอา shotgun ไปอัดมัน shotgun โอเคดาวไปครับ วันนี้เราอาจจะเป็นแชมป์ตั้งแต่แมตช์แรกไปเลยก็เป็นได้ ไม่เอาค่าเอาชิว มันมีธนูด้วยท่านผู้ชม นี่ธนูเป็นงี้อ๋อแล้วก็ต้องดึงให้ตึงจะเป็นลูกแรง เอาชิบหายเพื่อนเล่นแล้วนะเฮ้ย มันกระเด้งลงน้ำเลย ปืนอะไรวะ ปืนใบมีดเลยเนาะ มีเสียงชุบเกิดขึ้น เฮ้ยผมเจอมอเตอร์ไซค์ครับคุณผู้ชม ขามาแล้วเพื่อน เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นครับผมเห็นเลยท่านผู้ชม แมนนาดูเพื่อน ไปเลยเพื่อน บุกไปหามัน หมายความว่าข้าเอาไม่อยู่แล้วเพื่อนเฮ้ยนี่ทางนี้มีคนทางซ้ายมีหนึ่งตี้ แจมมาสิแจมเลยเงี้ย แจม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  ผมแจมนะครับท่านผู้ชม จะหายแชมป์เหลือเกิน แตกหมดเลยอะแตกหมดตี้เลย โอ้ยผมเจอ sniper แล้วครับ ของโปรดจริงๆโอ้โห sniper ปืนใบมีดนี่ผมเอาไว้ก่อนได้ไหมใบมีดหาเนี่ย เอานี่มาก่อน ยากเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ย บ้าเอ้ยผมต้องเอาไอ้นี่แล้วผมไม่มีปืนใกล้เลยเว้ยท่านผู้ชม ต้องเปลี่ยนปืนหน้างานแล้ว ยิงเลยว่า shotgun shotgun ท่านผู้ชม shotgun สไปเดอร์แมนเดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนทุกคน จะไปช่วยเพื่อนทุกคนทำอย่างนี้หายแล้วอยู่ไม่ได้แล้วผม เพื่อนขาลงมาก่อน แม่งเอ้ย เราเข้าลึกไปนิดนึงครับโหมดนี้เป็นโหมด zero build นะครับสร้างไม่ได้ แม่งเอ้ยมาไอ้เควนมา มัน reload แล้วเนี่ย เฮ้ยจะเอา RPG เล่นผม แตกไป ยังเดือดอะเนี่ย ก่อน ผม reload แป๊บนึงตอนนี้รู้สึกว่ามีที่อื่นแจมมา เดือดตอนท้ายครับท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังหรือไงอยู่ข้างหลังจริงด้วยครับท่านผู้ชม อยู่ข้างหลังเราต้องบอกเพื่อนอยู่ตรงบอลลูน ผมจะเอา shotgun ไปซัดให้มันเลยครับท่านผู้ชม งัดเข้าหัว แตกไป แม่งเอ้ย ทำดีๆจะแชมป์เลยนะครับท่านผู้ชม สองเราเหลือสองแต่ใจสู้ครับ เพื่อนเราเรนโบว์ล่วงไปคนหนึ่งเราเสียเพื่อนไปหนึ่งคนแต่เพื่อนเราอีกคนนึงอยู่ เราจะเข้าไปยัดมัน ด้วยลูกซอง ลูกซอง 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 ผม reload ก่อนครับทำดีๆเราแชมป์เลย เข้าไปยัดเลยครับท่านผู้ชม เพื่อนอย่าเพิ่ง down เพื่อนขอร้องเลยเพื่อนอย่าเพิ่ง down เพื่อน down เพื่อนอย่าเพิ่ง down เพื่อนอย่าเพิ่ง down เฮ้ย มันยังไงกันน่ะผมคงต้องชุบเพื่อนครับ ผมต้องชุบเพื่อนคนนี้ไว้เฮ้ย อะไรเขา อะไรเขาเฮ้ยโคตรแรงเลยปืนเลยวะ ไอ้บ้าเฮ้ย อยู่ไหนวะสไปเดอร์แมนอะ เฮ้ย เฮ้ย มันไปไหนหมดวะท่านผู้ชม มันเหลือตัวเดียวอะ ตอนนี้มันซุ่มอยู่บ้างก็ไม่รู้มันอาจจะฆ่าผมก็เป็นได้ผมแม่งมาเดือดอะไรอย่างงี้วะเนี่ยผมฆ่าไป11ตัวท่านผู้ชมครับ ผมต้อง reload ปืนทุกกระบอกให้พร้อมผมต้องขอโทษเพื่อนทุกคนนะครับที่ไม่ได้ชุบเขา ผมจะ reload ให้ครบเลยครับ แม่งและปืนต้องบอกเลยครับว่านี่เล่นสดเลเวล1เลยนะครับไม่รู้จักว่าปืนไหนคือปืนอะไร นะครับ เรา เล่นสดๆเลยครับได้แชมป์ครับวันนี้ประเดิมแมตช์แรกเลเวล1ต้องได้แชมป์ให้ได้ นั่นไงนั่นไงมันเปิดตัวแล้วครับท่านผู้ชมข้างหลังผม เข้ามาเข้ามาเอ็งเข้ามา เอ็งเข้ามาเลย ร้อนอะไรมาใส่เราวะเนี่ย เฮ้ยมันตายวงว่ะน่าสงสารนะครับโธ่เอ้ยเข้าวงมาข้าให้อภัยถ้าไม่ทำแก แกคงไม่ได้แชมป์แล้วล่ะ เข้ามาข้าขอยิงนะนี่ไงเราได้แชมป์เองครับเขาตีอาวุธใหม่แล้วเขาออกไปนอกวงเองเขากราบลา ยังไงก็ต้องขอบคุณมากครับที่แวะเข้ามาชม ซีซั่น1นะครับแล้วก็ตั้งแต่เล่นเลเวล1เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับบ๊ายบาย